กลับมาอีกครั้งในเกมฮอบตี้ วันนี้เราจะมาเล่น map มีชื่อว่า ไปกันเลย Let's go อย่าได้ วิ่งไปถึงสมบัติก่อน กระโดด สมบัติ ถ้าเอาสมบัติสินะ ถ้าเอาสมบัติสิหนี นี่สมบัติก่อน อ๋อ จากการดูฉันใน ถอยไปเหรอ สมบัติ หรือว่าสมบัติ บาดอาจถึงสมบัติสินะ ตัวฉันเดี๋ยวเป็นไง ลูฟี่เกียร์ห้า ตายไปซะ นี่ จัดการมัน นี่ นายไม่ถึงสมบัติไหม เออ ฉันโดน เออ โคตรเจ็บเลย เกือบตาย กลายเป็นลูฟี่ก่อน นี่ฉันมาแล้ว เป็นสมบัติก่อน มัด เอาไว้ เดินไปแล้วสมบัติ และการกด เดินไปซะ นี่ ตายไป ไม่ตาย ตายไป สวย ตายแล้ว นี่คือสมบัติ สมบัตินี้เดินแล้ว ไปต่อ นายขึ้นมาสิ ฉันนี่จะนายเริ่มมา เฮ้ย ใครอะ นามิเหรอนี่ นามิทันโดสนี่ เฮ้ย บาดขึ้นไปสินะ รอให้คนนี้ขึ้นไป โอเค ฉันขึ้นไปแล้ว รอฉันก่อน นามิ นายอะ รอฉันนี่ ฉันมาแล้วนามิ นายไปไหน นายหายไปไหน อย่าโดนพนันฉันเดี๋ยวไปไงนามิ เฮ้ย เอาเนี่ย อาไคนุ โนสันไปอาไคนุ เป็นไง ตายไปซะ นี่ เป็นไง ตายไปซะ อ๋อ เป็นลูฟี่ก่อน โซโล อะไรวะ โซโลนะ ตายไป โอเค เป็นสมบัติก่อน ฮุบ สมบัติ นี่ สมบัติ มา แต่ได้สมบัติสักเดียว ดู วะละ ต้นไป อาจวิน โรเจอร์มา โรเจอร์มาสินะ บอกฉันเดี๋ยวโรเจอร์ นายจะแกนเที่ยวไว้ แต่ฉันดูสมบัติเอง ฉันดูไม่ได้ โรเจอร์ มันอาชนะ ตอนพาสมโรเจอร์ ตายไปซะโรเจอร์ นี่ไง ตายไปซะ ให้ไม่ตาย มันหาชนะ ตัวฉันเป็นไง เออ ฉันโดนโรเจอร์ มันหาด นี่ เป็นไง ตายไป ตายไป ตาย เห็นไหม เป็นคนก็ วิ่งไปสมบัติ ใช่ วิ่งดึงเอาสมบัติน้อยกว่าสมบัติเอ้ยสวย เราไปฆ่าดีกว่า เดือน30นาทีแล้ว ปีไหนฉันเห็นน้อยนะ อาจจะสมบัติ ตอนเช้าไปไงไปไงน้องฉันหน่อย ไงตายไปซะลูฟี่ ลูฟี่แกตัวโกมนายไม่โคตรดี ไปไง ตายไปซะ ไปล่างก่อน ฉันนี่ไม่ ดูสมบัติไว้ เนี่ยหมดสวยได้สมบัติแล้ว โอชนะแล้ว หวน ชนะเอง ชนะจดได้ ใครที่ MP อยู่ดิ ผมได้เป็น MP วะ วัดเขาไปดู เล่นโหด ได้สมบัติด้วยโอ้ยได้โทน ทำไมบวกน้อยกันวะ โอ้มันมาตั้งนาน อันนี้บวกมาโอ้ ได้แล้ว เกือบเต็ม โอเค ได้เลย ได้สมบัติโอเค สมบัติเกือบลืม ไม่ได้ใช้โซโลเลย ใช้แต่ลูฟี่ นี้ไว้ประมาณนี้ก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ